ทดสอบครับ
นี่เข้าไป
ไหน อันนี้ใส่สโลไว้
สโลต้องกดลง
ใช่ ทดสอบครับทดสอบ เนี่ย ถ้าคนเคยใช้ก็ แป๊บเดียวครับ คนเคยขับคนเคยคุ้นชินมันก็เป็นเรื่องปกติครับ
ทำไมไม่ใส่คันอ่ะเนี่ย
สวัสดีครับพบกับปิงการกึ่งนะครับ
เอาอีกอ่ะ
นี่นะครับ
ตาย
เสียแมนบอกไม่ให้ถ่ายนะครับ
ปิงมันเลย
<laughs> แอบถ่ายเลย นี่ครับเสียแมนคันที่สอง
ไม่เอา
คันแรกสีฟ้าเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับสีฟ้า
สีฟ้า ตั้งแต่
ช่วยกันออกแล้ว
ปีที่แล้วเนาะ
มีไม้มาเต็มเลย
ใช่ปีที่แล้ว
ซื้อไปปีที่แล้ว
แล้วน้อง
นี่ก็มาจัดอีกคันหนึ่ง เป็นยังไงบ้างที่ใช้ไปครับ
ก็ดีนะ
กดแล้วก็
มันก็แล้วแต่คนใช้อะแล้วแต่คนชอบ มันต้อง มันก็ใช้ได้มันก็ดีเบาแรง
เบาแรง
ใช่
ปวดออกแล้วน้องแก้ม
เบาแรง มันก็ดีอ่ะมันก็ใช้ได้อ่ะ มันก็อยู่ที่คนใช้แล้วแต่ชอบใช่ไหมล่ะ
น่าจะชอบ
ใช่
ใช่ใช่
มันก็แล้วแต่ชอบใช่ไหมล่ะ
อืม
ไม่เอาไม่อยากออกสื่ออะ
<laughs> บังคับบอกนั่นเลย <laughs>
สไปเดอร์แมน
เสียแมนครับ
เอาคันที่สอง
คันแรกทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะพี่นะ
ใช้ ก็ใช้ได้ดี มันก็แล้วแต่คนใช้อีกแหละ
ว่าจะชอบไม่ชอบจี
ใช่
คนใจร้อนนี่ใช้ไม่ได้
ใช่ คนใจร้อนนี่ใช้ไม่ได้
เพราะว่า
มันต้องไปเรื่อยๆอะไปได้
จะให้วิ่งปูดปาดเหมือน รถแท็กเหมือนโดรนก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ตามก็ตามกำลังเครื่องมันนะเนาะ
ใช่ มันต้องรู้จักใช้อ่ะ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะ มันก็อย่างว่าแหละ
เพราะว่าก็ใช้ตลอดอยู่
ใช่ใช้ตลอด ดีดี
โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ นี่นะครับ หน้าตาของเสี่ยแมนนะครับ
อื้อหือ
<laughs> เสี่ยแมนสระบุรีที่ผมพูดถึงบ่อยๆนะครับ
1,200แล้ว
มาเห็นคันนี้ประมาณไหนพี่พอใจไหม
พอใจอยู่ครับ
พัฒนามาเยอะกว่าคันที่แล้วไหม
ใช่
โอเคครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ